ตลาดพังก็ยังรอด กฎ ห้า ข้อที่ทำให้รวยสวนตลาดหุ้น สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon เราจะมาคุยกันเรื่องกฎข้อ ห้า ข้อที่ทำให้เราจะรวยสวนตลาดหุ้นได้ มีอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะฮะ บางคนเนี่ย รู้แต่ว่าหุ้นเนี่ยมีกำไรจากการซื้อขายอย่างเดียว ซื้อถูกขายแพงอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่ามีรายได้อย่างอื่นอีกจากหุ้นนะครับ เนี่ยหุ้นดีนะครับที่มีปันผลก็มีนะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีจ่ายทุกประมาณเดือนเมษายนนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็รู้แต่ว่าไม่อยากได้ตรงนี้เพราะรอไม่ไหวมันนานเกินไปคราวนี้ในช่วงที่ตลาดมันลงในขาลงอย่างเงี้ย อยากรวยสวนตลาดเนี่ย เราต้องรู้ก่อนนะว่าคนทั่วไปเขาดูกราฟกันยังไงเนาะ มันก็จะมีสี่ปัจจัยหลักๆ ก็คือราคาหุ้น แนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็การหาจุดซื้อขายแล้วก็แนวโน้มราคานะ เนี่ยราคาหุ้นมาจากวิ่งขึ้นวิ่งลงเงี้ย คนทั่วไปก็ดูง่ายๆเลยนะครับพอพอราคามันเริ่มตกลงมาเขาก็ขายทิ้งนะครับ พอราคาพุ่งขึ้นไป ก็เริ่มซื้อนะครับ เนี่ยเขาจะตีแนวรับแนวต้านอย่างเงี้ย เวลาตีนะครับ พอทะลุเส้นสีแดงลงมา ก็เริ่มขาย ทะลุเส้นสีเขียวขึ้นไป ก็เริ่มซื้อครับ แต่บางทีเนี่ย ทะลุเส้นสีเขียวที่สองจากเส้นล่างสุดขึ้นมา มาแปะที่เส้นที่ที่สามก็ไม่กล้าซื้อ พอทะลุเส้นสีเขียวเส้นที่สามขึ้นไปนะครับ ก็ซื้อเสร็จติดดอยร่วงลงมาเห็นไหมครับ เสร็จแล้วพอตีเส้นแนวต้านเนี่ย ก็มัวแต่จะรอให้มันผ่านแนวต้านแล้วค่อยซื้อ ปรากฏมันชนแนวต้านแล้วก็ไม่ขึ้นต่อสักทีหนึ่ง สำหรับบางคนที่มั่นใจจัดๆนะครับพอชนแนวต้านแล้วคิดว่าผ่านแน่นอนก็เข้าซื้อเลย สุดท้ายติดดอยหมดนะครับ อันนี้คือคนทั่วไปนะครับ คราวนี้การการหาจุดซื้อขายเนี่ย ของคนทั่วๆไปเขาก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อกันตรงแถวเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เขาจะตีเส้นแนวโน้มราคามาอย่างนี้นะครับ พอเป็นขาขึ้นก็ไล่ซื้อที่ยอดดอย สุดท้ายมันก็ไม่ค่อยจะได้กำไรอะไรหรอกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดูตามนี้มากกว่านะครับ เวลาที่มันถึงราคาปัจจุบันเนี่ยเราดูเลยว่าแนวรับอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย แล้วเราค่อยมาซื้อเวลามันทะลุแนวรับลงมานะครับ ถามว่าวิธีเนี้ยมันเหมาะกับนักเก็งกำไรไหมจริงๆมันไม่เหมาะนะครับ มันเหมาะกับคนที่ ถือยาวได้แล้วก็ เน้น เรียกว่าทำกำไรจากการ แตกแตกตื่นตกใจของตลาดโดยรวมมากกว่า การที่จะรับใต้ เส้นแนวรับเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยคุณต้องเผื่อใจไว้ก่อนว่า มันมีโอกาสลงต่อนะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราเนี่ย ได้เปรียบก็คือว่าเราจะได้ราคาที่ถูกกว่า คนในตลาด แล้วก็ถ้าเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะมีปันผลปลายปีนะครับที่จะได้ทุกๆปี แล้วก็เราสามารถถัวเฉลี่ยให้ต้นทุนเราต่ำลงได้นะครับอันเนี้ยมันเหมาะกับนักลงทุนที่ มองยาวนิดหนึ่งแต่สำหรับระยะสั้นเนี่ยยังไงก็มีแต่เสียกับเสียนะครับ ใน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 ช่วงที่เป็นขาลงเนี่ย เรียกว่า คนที่จะเป็นเทรดเดอร์เนี่ย ก็อาจจะต้องรับตรง แนวรับแล้วก็ตั้ง stop loss ลงมาอีกจุดหนึ่ง เพื่อที่ว่า ถ้ามันลงมาแล้วมันไม่ขึ้นกลับขึ้นไปเนี่ย เราก็จะต้อง cut loss แล้วก็ไปหาหุ้นตัวอื่นนะครับ ถามว่าเวลามันลงมาเจอแนวรับเนี่ยมันมีโอกาสทะลุไหม ห้าสิบ ห้าสิบครับอาจจะชนแล้วเด้งกลับหรืออาจจะชนแล้วทะลุลงต่อก็ได้นะครับ มันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะ รอดใน ตลาดหุ้นขาลงนะครับที่อยากจะสวนตลาดเนี่ยหนึ่งเราต้อง มีทุนสำรองที่เพียงพอนะครับแล้วก็ ถ้าถ้าเราเป็นเทรดเดอร์นะต้องมีทุนสำรองที่เพียงพอแล้วก็มีวินัยในการ cut loss นะครับ อาจจะยากหน่อยแต่หลายคนก็ทำได้นะ แต่อีกทางหนึ่งก็เป็นการลงทุนเน้นคุณค่าก็คือว่าเอาลงมาที่ทะลุแนวรับลงมาเนี่ยหรือชนแนวรับก็แล้วแต่ ซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็ รอเงินปันผลหรือรอโอกาสในการที่ราคาจะวิ่งกลับตัวขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้เรารวยสวนตลาดหุ้นได้จริงๆ นะครับเราต้อง reset ก่อนความคิดก่อน เราต้องมาคุยกันก่อนว่าหุ้นที่ถืออยู่เนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงหรือตัวที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นผลประกอบการเป็นยังไงนะเป็นหุ้นปั่นหรือหุ้นปันผลนะครับ ถามว่านิยามหุ้นปั่นคืออะไร หุ้นปั่นก็คือว่าหุ้นที่มันอยู่ดีราคาก็พุ่งขึ้นไปเยอะแยะเลยแต่ว่า พอไปดูงบการเงินแล้วเรียกว่างบเน่า กำไรก็ไม่มีบริษัทก็ไม่เติบโต สินค้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้รายได้มาจากไหน นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหุ้นเน่าหรือหุ้นปั่นนะครับ แต่เป็นหุ้นปันผลก็อาจจะเป็นกิจการต่างๆที่เขาดำเนินธุรกิจ อย่างถูกต้องมีธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็ มีการ เรียกว่ามีที่มาที่มาที่ไปของรายได้ดีกว่าแล้วก็กำไรนะครับ เราก็สามารถ ถือต่อได้นะครับถ้าผลผลประกอบการมันแย่หรือเป็นหุ้นที่ไม่มีปันผลนะครับเราคัดลอสแล้วหาหุ้นตัวใหม่เลยนะครับไม่ต้องกลับไปดูมาอีกแล้ว แต่ถ้าผลประกอบการดีแล้วมีปันผลนะให้ซื้อเพิ่มเมื่อราคาตกลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือยาวกินปันผลหรือ หรือถ้าเป็นเทรดเดอร์ก็รอขายตอนราคาดีดกลับนะครับ เนี่ยเราก็ จำแนกได้เลยนะครับอันเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยราคาตกลงมาเนี่ยเป็นยังไง เรามาดูกำไรก็ลดลงนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็ลดลงอันเนี้ย เน่าแล้วนะครับไม่ดีนะครับแต่ถ้าราคาตกลงมาแบบเนี้ย แต่กำไรสุทธิสูงขึ้นนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็สูงขึ้นอนาคตดีนะครับ ซื้อได้นะครับ ถ้าอยากรวยนะครับต้องอย่างนี้เลย มีสี่ข้อนี้ครับผลประกอบการดีมีกำไรต่อเนื่องเป็นผู้นำในวงการแล้วก็สินค้ามีอนาคตนะครับสามารถซื้อ เวลาที่มันตกลงมาลึกๆได้นะครับตามแนวรับ ที่บอกเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เราต้องมาดูเรื่องทัศนคติก่อนนะครับวิธีการลดความเสี่ยงของผมก็คือ อยากจะแนะนำนะวิธีการลดความเสี่ยงเลยเนี่ยเราต้องมีมุมมอง ต่อหุ้นที่ถูกต้องก่อน ข้อหนึ่งคือหุ้นนะไม่ใช่การพนันนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเงินเราจะสูญหายไปเหลือศูนย์บาทนะฮะยังไงบริษัทที่ดีมีความมั่นคงสูงมากๆเนี่ยโอกาสมันเจ๊งน้อยมากอยู่แล้วนะครับเทียบกับการที่เอาเงิน ล้านของคุณเนี่ยเงินแสนของคุณไปเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยโอกาสที่จะเจ๊งมีเก้าสิบ ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ๊งนะครับมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รอดเท่านั้นเพราะฉะนั้น การที่จะมาลงทุนในบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยโอกาสที่มันจะ เจ๊งอ่ะมันน้อยมากนะฮะ หุ้นตกนะฮะเป็นโอกาสไม่ใช่วิกฤตนะครับถ้าเลือกหุ้นเป็นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็หุ้นที่ ดีนะครับเวลาตกลงมาเนี่ยมันจะต้องรีบซื้อนะครับขึ้นเยอะๆก็ต้องรีบขายไม่ถือทิ้งไว้เพราะว่า อันนี้ถ้าเป็นเทรดเดอร์นะก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น แนวปันผลเนี่ยมันไม่มีเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการขายหรอกครับ มีแต่เวลาที่ดีที่สุดในการซื้อนะ ถ้าเป็นแนวปันผลถือทิ้งไว้นะครับรอตกลงมาก็ซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเป็นแนวเทรดเดอร์ขึ้นขึ้นไปก็ขายเลยเพราะว่าการ let profit run เนี่ยสมัยนี้มันไม่มีแล้วนะครับเบียขึ้นเล็กๆน้อยๆก็ตกขึ้นตกขึ้นตกนะฮะ มัน เรียกว่าคนเขารู้ทันกันทั้งตลาดมัน เล่นยากกว่าสมัยก่อนเยอะ นะครับ เนี่ย คนทั่วไปสอนให้ขายนะครับแต่เราควรซื้อนะครับสภาพแบบเนี้ยแต่พอกราฟเป็นแบบรูปทางขวานะครับคนทั่วไปเขาสอนให้คุณซื้อคุณไปถามใครเขาก็บอกซื้อเลยนะครับแต่เราควรขายแหละถ้าเราเป็นเทรดเดอร์นะ ไม่ควรจะไปไล่ตามแบบนั้นนะครับ วิธีการลดความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ หุ้นไม่ใช่สิ่งเดียวในการสร้างรายได้เข้ากระเป๋าเรานะงานประจำนะครับเราก็ต้อง ทำนะครับหรืออาจจะหารายรับอื่นๆจากการปล่อยเช่าที่เช่าบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายหรือลงทุนในหุ้นนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็นการ balance พอร์ตของเราเป็นการกระจายความเสี่ยง ทำให้เราสามารถ รอดในภาวะที่หุ้นตกหุ้นขาลงนะครับต้องบอกว่าหุ้นขาลงเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้กินเวลาแค่เดือนสองเดือนบางทีมันกินเวลาหกเดือนถึงปีนึงบางครั้งมันกินเวลาไปสองปีสามปีกว่าจะพ้นนะฮะเราไม่รู้ว่าตกรอบนี้มันจะไปอีกกี่ปีนะครับอาจจะเดือนหน้าอาจจะพุ่งกลับมาที่เดิมก็ได้หรืออาจจะยาวไปอีก สองถึงสาม ปีก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเตรียมเงินรายได้จากหลายทางมาสนับสนุน ในการซื้อหุ้นที่ดีในช่วงที่มีวิกฤตเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญนะครับรายได้จากหลายทางเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนยุคนี้นะครับก็ เป็นวิธีการลดความเสี่ยงที่ดีมากๆอย่างนึงที่ผมอยากจะแนะนำไว้นะครับ อีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำเพื่อลดความเสี่ยงครับ เลือกหุ้นที่ดีแล้วก็ มั่นคงนะครับในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยหรือเซ็ต เอช ดี นะครับเขามีการคัดกรองมาแล้วนะ เนี่ยข้อมูลนะหาง่ายมากๆเลยเราเข้าไปที่ Settrade นะครับแล้วก็ไปดูที่เซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยหรือเซ็ต เอช ดี นะครับ เราก็จะเจอหุ้นดีๆเยอะแยะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเรื่องข่าวสารอย่าไปเสพติดมากนะครับข่าวสารมันมีผลต่อหุ้นระยะสั้นเท่านั้นนะครับทำให้คนตกใจหรือโลภนะครับบางครั้งเราซื้อตอนหุ้นขึ้นเยอะๆเพราะข่าวสารมันมาข่าวมันมาบางทีข่าวมาไม่พอ ประโคมหนักตามสื่อโซเชียลมีเดียหรือเพื่อนรอบตัวที่อยู่ในวงการก็ซื้อกันหมดอันเนี้ยมันก็เรียกว่าเป็นกระแสสังคมที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะ อย่าไปสนใจข่าวมากนะครับ แล้วก็เราไม่ไม่ต้องไปแลกความรู้กับคนทั่วไปที่ไม่ใช่คนรู้จริงนะฮะ ต้องบอกว่าในเรื่องความสำเร็จเนี่ยคนส่วนมากลงทุนแล้วล้มเหลวนะครับถ้าเราเชื่อคนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเป็นแบบเขา มันจะมีน้อยจริงๆที่ประสบความสำเร็จแล้วคนเหล่านี้เขาไม่มาบอกคุณหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีความรู้ในการวิเคราะห์ หุ้น ด้วยตัวเราเองเราสามารถดูงบการเงินเป็นแล้วก็ วิเคราะห์อนาคตของธุรกิจ ของหุ้นได้นะครับเราจึงจะสามารถ มีความมั่นใจที่จะลงทุนในหุ้นได้นะครับ ไม่ตามกระแสนะครับตามกระแสสังคมก็ เรียกว่า พา ให้คน เจ๊งมาเยอะแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Lenhoon นะครับแล้วก็ติดตาม Facebook Lenhoon ไทยแลนด์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ